ผักเสี้ยน สมุนไพรมากประโยชน์ ผักเสี้ยนนั้นนะคะเขาก็มีชื่อท้องถิ่นอื่นๆนะคะว่า ผักเสี้ยนขาว ผักเสี้ยนไทย ผักเสี้ยนบ้าน ผักเสี้ยนตัวผู้ เป็นต้นค่ะ ผักเสี้ยนนะคะเขาจะเป็นไม้ล้มลุก ส่วนต่างๆของต้นนั้นจะมีขนปกคลุม และจะขยายพันธุ์นะคะด้วยวิธีการเพาะเมล็ดค่ะ ส่วนที่นำมาใช้เป็นยาสมุนไพรนะคะ ก็จะได้แก่ต้น ดอก ใบ เมล็ด และราก แต่ปกติทั่วไปแล้วนะคะ จะไม่ค่อยใช้ผักเสี้ยนมาเป็นยาสมุนไพรมากนัก แต่จะนิยมนำมาดองกินซะมากกว่า ส่วนผักเสี้ยนชนิดที่นิยมนำมาใช้เป็นยาสมุนไพรนั้นนะคะ จะใช้ผักเสี้ยนผีมากกว่า แต่บางครั้งก็ใช้ทั้งสองอย่างค่ะ สรรพคุณของผักเสี้ยนนะคะ 1. ผักเสี้ยนนั้นมีสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ ช่วยต่อต้านมะเร็ง มีฤทธิ์ช่วยฆ่าเชื้อ 2. ช่วยบำรุงเลือดลม บำรุงร่างกายและให้พลังงาน 3. รากของผักเสี้ยนนั้นใช้ต้มรับประทานเป็นยาแก้ไข้ 4. ทั้งต้นนะคะช่วยแก้ไข้ตรีโทษ 5. รากใช้ต้มรับประทานเป็นยารักษาโรคเลือดออกตามไรฟัน 6. เมล็ดผักเสี้ยนนั้นนะคะช่วยในการขับเสมหะ 7. ส่วนใบช่วยบำรุงเสมหะให้เป็นปกติ 8. รากของผักเสี้ยนนั้นนะคะช่วยแก้ลมอันเป็นพิษ 9. ทั้งต้นนะคะจะมีรสร้อนช่วยแก้การปวดท้องค่ะ 10. ช่วยแก้เริมโดยจะใช้ใบค่ะ 11. ทั้งต้นนะคะนำมาต้มหรือดองรับประทาน มีสรรพคุณช่วยขับระดูของสตรี 12 นะคะ ช่วยแก้ประจำเดือนเสียของสตรี 13 ดอกนั้นจะช่วยแก้เลือดสตรีอันอยู่ในเรือนไฟ 14 นะคะ ใบของผักเสี้ยนนั้นช่วยแก้งูสวัดได้ 15 ทั้งต้นนะคะหรือใบจะใช้ตำพอกรักษาฝี แก้พิษฝี และบรรเทาอาการระคายเคือง 16 ช่วยแก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยนะคะ อย่างพวกงูกัดแมลงป่องกัดเป็นต้นค่ะ แต่ไม่ควรที่จะพอกนานนะคะ เพราะจะทำให้ผิวนั้นไหม้ได้ค่ะ 17 ใบนะคะจะนำมาตำหรือทาช่วยแก้อาการปวดเมื่อย 18 นะคะ ต้นและใบจะใช้ตำนำมาพอกแก้อาการอักเสบช้ำบวมได้ 19 ทั้งต้นนะคะจะใช้ปรุงเป็นยาแก้อาการเจ็บหลังได้ 20 ต้นและใบนำมาตำใช้พอกฝีให้แตกและไม่เป็นหนองได้ 21 ทั้งต้นนะคะใช้ปรุงเป็นยาแก้อาการเมาเหล้าเมาสุราได้ค่ะ ประโยชน์ของผักเสี้ยน 1. นิยมใช้ทำเป็นผักดองไว้รับประทาน 2. นอกจากจะนำมาต้มหรือลวกให้สุกแล้วนะคะ เพื่อลดความขมและกลิ่นเหม็น โดยจะนำไปเป็นผักลวกจิ้มได้ เช่นเดียวกันกับผักเสี้ยนดอง แต่ไม่เป็นที่นิยมนักค่ะ 3. ผักเสี้ยนดอง ก็เป็นอาหารที่เหมาะสำหรับผู้ที่ขาดสารอาหารอย่างเช่น พวกที่ขาดวิตามิน A หรือเป็นโรคโลหิตจาง มีปัญหาเรื่องระบบลำไส้ เพราะนอกจากจะมีเส้นใยอาหารที่สูงแล้วนะคะ ยังสามารถช่วยกำจัดสิ่งที่ตกค้างที่อยู่ในลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ 4. ในประเทศอินเดียนะคะ ก็มีการใช้เมล็ดผักเสี้ยนผีนำมาสกัดเป็นยาฆ่าแมลงค่ะ 5. ในอินโดนีเซียนะคะ ก็จะนำผักเสี้ยนเป็นอาหารสัตว์สำหรับเลี้ยงสัตว์ 6. ในแอฟริกานะคะ ก็มีการใช้ยอดและใบอ่อนของผักเสี้ยนนำมาใช้ปรุงรสและแต่งกลิ่นซอส 7. ในอินโดนีเซียนะคะจะใช้เมล็ดเป็นอาหาร ในการรับประทานผักเสี้ยนนั้นนะคะ ก็มีข้อควรระวังค่ะ ก็คือว่าสตรีนะคะห้ามรับประทานในปริมาณมาก เพราะจะทำให้ฤดูพิการ มีฤดูขาวมากผิดปกติ และมีกลิ่นเหม็นมาก ไม่ดีต่อมดลูก และสำหรับสตรีแม่ลูกอ่อนนะคะ ก็ควรระวังให้มาก เพราะอาจจะเป็นลมได้ค่ะ ผักเสี้ยนสดนะคะจะมีสารไฮโดรไซยาไนด์ซึ่งมีพิษต่อประสาทส่วนกลาง สารนี้นะคะก็จะสลายไปก็ต่อเมื่อนำไปต้มหรือดองก่อนที่จะนำมารับประทานค่ะ ฉะนั้นนะคะก่อนจะนำสมุนไพรอะไรก็ตามนั้นมารับประทาน ก็ควรที่จะศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับสมุนไพรนั้น เพื่อประโยชน์แก่ตนเอง และเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการรักษาได้อีกด้วยค่ะ